กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับเมื่อ session เมื่อกี้ใช้เวลาเกินเดี๋ยวจะพยายามชดกับ session นี้นะครับจริงๆก็จะเป็นมาเล่าเรื่องนะครับจากภาคส่วนที่เป็นของสถาบันวิชาการนะครับก็คือในส่วนของคณะเภสัชศาสตร์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีงานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนอยู่บ้างนะครับแล้วเราก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างในการที่จะนำมาแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากิจกรรมที่เราทำนะครับจะอยู่ภายใต้โครงการสร้างเสริมสุขภาพในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเราก็จะพยายามถอดบทเรียนนะครับของกิจกรรมที่เราทำในฐานะของ สถาบันวิชาการนะครับเป็นประสบการณ์ในการทำกิจกรรมของปี 53 และปี 54 นะครับ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็คือถอดบทเรียนจากตัวโครงการการทำกิจกรรมแล้วก็ตัวเอกสารนะครับจะพยายามนำเสนอตามลำดับดังนี้นะครับ เนื่องจากที่มาเนี่ยปัญหาปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ปัญหาเรื่องการใช้ยาเนี่ยสูงขึ้นมากนะครับทุกปีนะครับถ้าดูตามนี้แต่ว่าสิ่งสำคัญมากก็คือว่าที่เราพยายามคุยกันในช่วงเช้าๆก็คือว่าความต้องการในการที่จะแก้ไขปัญหานี้คงไม่ได้อยู่ที่ภาครัฐหรือว่าตัวนโยบายอย่างเดียวคงอยู่ในตัวทุกๆคนหรือว่าในชุมชนเองนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องมาช่วยกันนะครับคราวนี้ในส่วนของสถาบันวิชาการอย่างเช่นคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยก็มีพันธกิจหลักนะครับอยู่4ด้านซึ่งด้านหลักด้านแรกเนี่ยครับก็คือการผลิตและก็การสร้างเภสัชกรที่จะถูกหล่อหลอมออกไปเพื่อเป็น บุคลากรวิชาชีพนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการมีแนวคิดสร้างนำซ่อมนะครับอันที่2คือว่าการพัฒนาแนวคิดพัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะไขปัญหาทั้งจากงานประจำและก็งานที่จะชี้นำตัวนโยบายด้วยงานบริการวิชาการที่เราจะให้บริการกับคนในชุมชนนะครับแล้วก็ ในฐานะขององค์กรวิชาชีพองค์กรหนึ่งเราก็ได้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมของคพสสนะครับในการที่จะพยายาม สร้างนะครับนิสิตเภสัชศาสตร์ที่ออกไปเป็นเภสัชกรที่มีแนวคิดสร้างเสริมสุขภาพไปเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็ผลิตบุคลากรออกไปนะครับปีละเป็นร้อยคนนะฮะ กิจกรรมนะครับเราก็มีมาตั้งแต่ระยะแรกในปี 47 ถึง 49 ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการสอดแทรกแนวคิดสร้างน้ำซ่อมเข้าไปในคณะนะครับหลังจากนั้นในช่วงปีที่2นะครับ เราก็จะพยายามเน้นในเรื่องของการบูรณาการ นะครับการสร้างเสริมสุขภาพอาจจะไม่เน้นแค่การสร้างเสริมสุขภาพเราเน้นเรื่องของการถ้าหากว่าอยากจะมีสุขภาพดีได้ก็ไม่ต้องใช้ยาด้วยนะครับแล้วก็การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะครับพอมาในระยะที่3นะครับปี 54 ถึง 56 เนี่ยเริ่มมีความท้าทายมากขึ้นจากตัวแผนงานเองที่เราจะต้องเน้นว่าผลได้นั้นเนี่ยจะต้องเกิดกับชุมชนจริงๆก็เลยเกิดแผนงานขึ้นมานะ ยุทธศาสตร์หนึ่งขึ้นมานะครับคือยุทธศาสตร์ที่จะต้องทำให้เกิดชุมชนต้นแบบแล้วก็เกิดแหล่งฝึกนะครับที่เป็นแหล่งฝึกต้นแบบในการสร้างเสริมสุขภาพร่วมด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นยุทธศาสตร์หลักที่เราพยายามทำกันในปี 54 แล้วก็ปี อีก2ปีต่อไปนะครับในเฟสที่3นี้นะครับด้วยนะครับเราได้รับแนวคิดมาจากคพสนะครับเหมือนเป็นอินพุตเข้ามาแล้วก็ตัวคณะเภสัชศาสตร์เมื่อมีโครงการนี้แล้วเป็นสีฟ้านี่นะครับก็คิดว่าเป้าหมายต่างๆซึ่งเป็นชุมชนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นชุมชนเข้มแข็งจริงๆที่จะพยายามพูดคุยกันว่าทั้งทางด้านสุขภาพและการใช้ยาอาจจะผ่านยุทธศาสตร์ต่างๆหลายยุทธศาสตร์ทั้งยุทธศาสตร์ที่1ที่เราเรียกว่าชุมชนเข้มแข็งยุทธศาสตร์ที่2ยุทธศาสตร์แหล่งฝึกนะครับที่มีแนวคิดเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพหรือสร้างน้ำซ่อมแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่3ในเรื่องของการจัดการความรู้อย่างเช่นการบูรณาการรายวิชาที่เราพยายามทำกันอยู่ นะครับทั้ง3ยุทธนี้เนี่ยเพื่อจะได้เอาพุต3อย่างและเป็นเอาท์คัมในอนาคตที่ดีนะครับอย่างเช่นเภสัชกรที่ตระหนักถึงเรื่องของปัญหาการใช้ยาแล้วก็นำพาซึ่งทำให้สุขภาพดีนะครับ แหล่งฝึกที่เป็นส่วนร่วมนะครับของเราในอนาคตซึ่งมีภาคีเครือข่ายดังนี้นะฮะ คราวนี้กิจกรรมที่เราทำนะครับ ในปีนี้นะฮะในปี 53 และ 54 ที่ผ่านมานี้เนี่ยเรามีแนวคิดกันว่าเราคงอยากให้ประโยชน์เกิดกับชุมชนจริงๆเราเลยเลือกชุมชนที่เป็นชุมชนรอบเขตมหาวิทยาลัยซึ่งเราสามารถไปทำกิจกรรมร่วมด้วยได้โดยผ่านภารกิจหลักทั้ง4ภารกิจของคณะนะครับภารกิจแรกเนี่ยซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญมากก็คือการเรียนการสอนแล้วก็พุ่งเป้าหลักนะครับ ไปที่หมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้านเนี่ยเป้าหมายเรามีอยู่3หมู่บ้านหมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านมะกอกนะครับอยู่ในชุมชนขามเรียงนะครับแล้วก็หมู่บ้านเครือวันอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะฮะแล้วก็ชุมชนบ้านดอนดองที่อยู่แถวท่าขอนยางโดยชุมชนเป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือบ้านมะกอกเราจะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมาที่นี่นะครับทั้งการเรียนการสอนนะครับกิจกรรมที่เด็กๆทำอย่างเช่นสัปดาห์เภสัชนะครับการบริการวิชาการของคณะซึ่งสมัยก่อนเราจะมีโครงการ1หลักสูตร1คณะ หรือแม้แต่1คณะ1ชุมชนนะครับ แล้วก็การทำวิจัยซึ่งตอนนี้เรา เริ่มต้นที่การเรียนการสอนและการบริการวิชาการเป็นหลักนะครับคราวนี้เนื่องจากว่าเราตั้งต้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นว่าอะไรคือ เป้าหมายหรือว่าชุมชนต้นแบบที่แท้จริงนะครับเราก็มีการตั้งกันขึ้นมาเพื่อเป็นบันไดในการทำงานนะครับซึ่งหลายๆคณาจารย์ได้ร่วมกันนะครับทั้งคณาจารย์บุคลากรและก็นิสิตมีบันไดอยู่6ขั้นนะครับ ตั้งแต่การมีข้อมูลของชุมชนนะครับการมีกิจกรรมซึ่งอาจจะจัดโดยตัวคณะหรือนิสิตก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแกนนำที่มีส่วนร่วมขั้นที่4ก็คือว่าชุมชนนั้นเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมด้วยตัวเขาเองนะครับขั้นต่อมาก็คือว่าเกิดการแลกเปลี่ยนกันถ้าชุมชนนี้ดีก็ไปเล่าสู่ชุมชนอื่นฟัง ชุมชนนั้นดีก็มีสิ่งมาแลกเปลี่ยนและสุดท้ายนะครับขั้นที่6เนี่ยก็คือว่าเกิดความต่อเนื่องนะครับอาจจะมีความร่วมมือระยะยาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราคิดว่าตอนนี้เราทำมาได้3ขั้นแล้วนะครับซึ่ง ต้องขอขอบพระคุณคณาจารย์ที่ช่วยทำกิจการทางด้านนี้นะครับหลายๆท่านที่ทุ่มเทเรื่องของการทำงานชุมชนเรามีการสำรวจข้อมูลทั้งในรายวิชาและก็ทั้งกิจกรรมของนิสิตนะครับอย่างเช่นการไปเรียนรู้โดยใช้เครื่องมือ7ชิ้นนะครับการทำกิจกรรมร่วมอย่างเช่นสัปดาห์เภสัชนะครับหรือว่าการที่นิสิตเนี่ยไปเก็บยาเหลือใช้ออกมาจากชุมชนนะครับแล้วก็มีกลุ่มแกนนำนะครับด้านสุขภาพก็คือพี่ๆอสมที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งผู้นำชุมชนด้วยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะนะครับกลยุทธ์ที่เราพยายามใช้ก็คือว่า มีการไปมอบลูกฮักด้วยเพื่อเด็กๆเนี่ยจะอยู่กับชุมชนนี้ต่อไปตั้งแต่ปี 2 ถึงปี 4 นะครับแล้วเขาก็จะมาดูแลครัวเรือนนี้ตามศักยภาพที่เขามีและองค์ความรู้ที่เขาได้เรียนรู้ไปในแต่ละเทอมนะฮะจะมีกิจกรรมแอดไซน์ไป แล้วก็อันนี้เป็นบันไดขั้นแรกนะครับก็มีการไปพูดคุยเอาข้อมูลในชุมชนนะครับ แล้วก็มีการใช้เครื่องมือเรียนรู้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแผนที่เดินดินนะครับแล้วก็ในปีหลังก็มีการทำแผนผังเครือญาติด้วยนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับสัปดาห์เภสัชรณรงค์เรื่องของการใช้ยาชุดนะครับแล้วก็มีปัญหาซึ่งจริงๆแล้วก็ ต้องใช้เวลาครับเพราะว่าคงจะแก้ไม่ได้ในเวลาอันสั้นนะฮะ แล้วก็มีแกนนำสุขภาพที่มีความร่วมมือกันแล้วนะครับมีอาจารย์คณะเรานะครับเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับมีการจัดอบรม นะครับ อันนี้กิจกรรมอื่นๆที่นิสิตเขาได้ไปร่วมนะครับในทุกชั้นปีในแต่ละเทอมนะครับ อันนี้แล้วก็ถ้าหากมาดูในเรื่องของการประเมินผลแล้วนะครับ ชุมชนที่เราพยายามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตอนนี้เนี่ยก็คือชุมชนบ้านมะกอกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นชุมชนเรียนรู้ซึ่งเรากำลังมองว่าเอ๊ะชุมชนต้นแบบจะมีหน้าตาเป็นยังไงเราคิดว่าตอนนี้เราได้เป็นชุมชนเรียนรู้ก่อนนะครับ ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาในลำดับขั้นต่อไปต่อมาก็คือว่าตามเป้าหมายที่คปส.ตั้งไว้นะครับ มี3ข้อหลักข้อแรกคือมีชุมชนต้นแบบข้อ2เนี่ยเกิดองค์ความรู้แล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายหรือแม้แต่กลไกต่างๆในการพัฒนาชุมชนนั้นไปและที่4คือ มีการเสริมสร้างความเข้มแข็งผ่านกระบวนการต่างๆตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือว่าการเกิดการขับเคลื่อนจริงๆตรงนี้ต้องใช้เวลานะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราทำได้คือข้อ1กับข้อ3แต่ข้อ1ก็ยังเป็นชุมชนเรียนรู้อยู่นะครับ คราวนี้ลักษณะโครงสร้างการทำงานนี่นะครับในโครงการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าของคณะเนี่ยเนื่องจากท่านคณบดีเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่นะครับในการที่จะผลักดันให้เกิดนโยบายแล้วก็ดำเนินกิจกรรมไปแล้วก็มีกลุ่มคณาจารย์มาร่วมกิจกรรมแล้วก็มีนิสิตมาร่วมนะครับอันนี้คือลักษณะการทำงานร่วมกันในคณะนะครับ ก็ถ้าจะถอดบทเรียนมาเล่าสู่กันฟังนะครับในสไลด์ท้ายๆเนี่ยคือว่า คณะเห็นถึงความสำคัญของการทำงานสุขภาพในชุมชนมีผู้นำนะครับมีโครงสร้างมีระบบการทำงานนะครับแล้วก็มีบรรยากาศในการทำงานมีพี่พาน้องไปทำนะครับในชุมชนนะครับมียุทธศาสตร์และรูปแบบการทำงานที่เราคิดว่าเราต่อยอดจากปีระยะที่2ระยะที่3ที่คณาจารย์ได้ทำกันไว้นะครับแล้วก็เกียร์กันมาในเรื่องของชุมชนแล้วก็ในเรื่องของการมีส่วนร่วมมีเครือข่ายนะฮะอันนี้ถ้าหากว่าพยายามจะถอดในกิจกรรมเรามีหลายกิจกรรมเราจะถอดออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะฮะก็มีโครงการหลักก็คือในเรื่องของ โครงการส่งเสริมชุมชนเรียนรู้มุ่งสู่สสสเนาะ จะมุ่งไปยังชุมชนนะครับเราจะเรียกตรงนี้ว่าภาคีเครือข่ายหรือว่า Boundary Partner ก็มีทั้งชุมชนมีทั้งนิสิตมีทั้งคณาจารย์กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีลูกศรตรงนี้ครับ มีกิจกรรมไปแล้วก็จะมีผลกับ กลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้แล้วคิดว่าจะส่งผลไปยังชุมชนและชุมชนที่มีสุขภาพดีก็จะทำให้บริบทในรอบข้างของเราดีด้วยอันนี้ก็หวังว่าเป้าหมายในอนาคตคือจะลดในเรื่องของปัญหาสุขภาพและการใช้ยาของประเทศลงไปด้วยนะครับ อันนี้คือปี 2 ปี 3 ก็จะดำเนินกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายที่จะทิ้งไว้คือความเข้มข้นและความต่อเนื่องที่เราจะทำต่อไปนะฮะการที่จะบรรลุเป้าหมายได้ในขั้นที่ 4 5 6 นะครับและสุดท้ายก็คงจะต้อง ฝากกลับไปนะครับคุยกันในเครือข่ายก็คือเรื่องของลักษณะของชุมชนต้นแบบที่พึงประสงค์ว่าหน้าตาของเราเป็นยังไงนะครับตรงนี้เราก็ยังเป็นไอเดียยังเป็นแนวคิดอยู่นะครับยังไม่ได้เห็นที่ชัดเจนมากนักซึ่งก็คิดว่าเราคงต้องมาพูดคุยกันต่อไปว่ามีลักษณะยังไงรวมทั้งสิ่งที่จะมาชี้แล้วก็ใช้ในการประเมินผลนะครับว่าจะทำอย่างไร แล้วก็หวังว่าอย่างนี้จะหายไปจากชุมชนรถเล่ขายยาที่เราไปเจอมาที่อุบลนะครับที่เราไปปั้นกาวให้เข้าใจดินที่อุบลราชธานีก็หวังว่าจะไม่มีอย่างนี้นะครับในชุมชนภาพหวังในอนาคตครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์สุรศักดิ์เป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้เราได้เห็นมุมมองของเรื่องการสอดแทรกการสร้างเสริมแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพเข้าไปในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ได้มีการกระทำร่วมกับชุมชนทำให้เกิดการสร้างเสริมชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปนะคะ